สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง som a2m นะครับ คลิปนี้เรามาชม ดอกไม้สวยๆจากปากคลองตลาดอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาชม ดอกมัมนะครับ ดอกมัมที่ ดูดสีนะครับ ที่เห็นนี้จะเป็น ดูดสีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่สีธรรมชาติของเขานะครับ นี่ครับ ดอกมัมนี้เป็นดอกมัมจาก เชียงใหม่นะครับ ดอกมัมของไทยนะครับ หลังจากคลิปก่อนชมดอกมัมจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ชมดอกมัมจากประเทศไทย วิธีการดูดสีไม้จะมา ดูดสีนี่ก็จะเป็นแบบโทนขาวนะครับ โทนขาว นี่ครับแบบนี้ดูดได้หมดนะครับนี่ครับ อันนี้ไข่ดาวเหลือง อันนี้มะลิไส้เขียวนะครับพวกนี้ดูดได้หมดนะครับ นี่นะครับ ยังสีน้ำเงิน น้ำเงินฟ้าแบบนี้นะครับ และยังตัวเนี้ย สีจากตัวนี้นะครับ ที่ตัวนี้ที่สีไม่ติดเพราะว่าก้านไม่ถึงครับก้านไม่ถึง สีที่ดูดนะครับ เวลา ละลายสีแล้วก็ ใส่กระป๋องเนี่ยก้านตัวนี้ในห่อนี้นะครับก้านตัวนี้ไม่ถึงก็จะไม่ติดในจากตัวนี้นะครับ ที่สีติดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ สีที่ย้อมนี่ก็ ย้อมได้ทุกสีนะครับ สามารถย้อมได้ทุกสี ส่วนสีที่เราจะให้ออกมาก็ สีแตกต่างกันไปก็จะใช้วิธีแบบผสมสีนะครับ แม่สีก็ ที่ผสมสีตามที่เราเรียนมาเนี่ย ถ้าดอกไม้สีเหลืองเนี่ยมาย้อมด้วยสีแดงก็จะออกเป็นสีแสดๆแล้วแต่นะครับ ใช้สูตรตามที่ เรียนมาได้เลยครับ จะเอาสีไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นดอกไม้ขาวเนี่ย ถ้าเอาสีน้ำเงินก็จะขึ้นสีน้ำเงินเลย เขียวก็ขึ้นสีเขียวเลย แต่ถ้าดอกไม้ที่เป็นเหลืองเนี่ย มันก็จะ ย้อมแดงก็จะออกเป็นสีแสดๆส่วนวิธีการย้อมก็ ไม้ที่นำมา อย่างอันนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ ใส่กล่องมาแล้วก็เมื่อมาถึงเนี่ยเราก็ นี่ ผมให้ดู ตัดก้านนะครับเนี่ยตัดบริเวณก้านเนี่ยตัดแล้วก็จุ่มสีละลายสีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จุ่มสี ไม้ออกมาจากกล่องนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ ให้มันเหี่ยวๆอ่ะ ไม้เหี่ยวๆมาจาก การเดินทางนะครับ เราตัดแล้วก็จุ่มสีเลยมันจะขึ้นดีนะครับนี่ครับ ขึ้นลักษณะการ สีที่ดูดขึ้นก็จะขึ้นใบก็จะขึ้นด้วยนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ ส่วนสีที่ใช้นี่ก็ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับบางสีก็ถูกอย่างสีเนี่ย100 กว่าบาทนะครับขีดต่อขีดนะครับ100 กว่าบาทก็ประมาณโลละ1,000 กว่าบาทครับนี่ครับ สีเขียวนี่ก็เช่นกันครับที่อย่างตัวนี้สีชมพูนี่แพงนะครับสีชมพูนี่ ขีดหนึ่งก็ประมาณ500 ฝ่าโลละ5,000 ฝ่านะครับ สีชมพูนี่จะแพง ดอกไม้บางชนิด ก็ใช้สีอะไรก็ดูดขึ้นนะครับแต่บางชนิดก็ดูดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับต้องใช้สีที่ สำหรับดูดดอกไม้โดยเฉพาะนะครับ สีพวกนี้ดูดกล้วยไม้ดูด กุหลาบ ได้หมดนะครับ ส่วนจะขึ้น ดีหรือไม่ดีก็อยู่ด้วยวิธีการดูดนะครับต้องให้มันเหี่ยวเฉานะครับ เหี่ยวเฉาจากการเดินทางมาถึงก็ตัดก้านแล้วก็จุ่มสีเลยก็จะขึ้นง่ายสีติดขึ้นเร็ว ก็เป็นวิธีการดูดสีนะครับมัม ของไทยนะครับ อันนี้ไม่ใช่สีธรรมชาตินะครับสีจากการดูดสี ท่านชมและชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ